สวัสดีค่ะทุกคน อีดเลยเบอร์นี้ <laughs> วันนี้จะมารีวิววันนี้จะได้มาจาก eveandboy Perfect Eyebrow เหมือนแบบแผ่นสำหรับวาดคิ้วอะคือแบบพูดกันตรงๆเลยนะตาเป็นคนเขียนคิ้วไม่สวยคือเป็นคนเขียนคิ้วไม่เป๊ะอะวันหนึ่งเป๊ะวันหนึ่งเป๊ะลิอะไร ก็เลยแบบคิดว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยมันใช้ได้จริงและมันใช้ได้ดีมันจะเป็นอะไรที่มันดีต่อแบบ มนุษยชาติโดยเฉพาะเพศหญิงและเพศเพื่อนหญิงด้วยเพราะฉะนั้นในตาเลยโดนตัวนี้มาจาก eveandboy ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมแล้วซื้อมานานแล้วเพิ่งค้นเจอก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังของไอตาที่ได้มาจะมีสี่รูปแบบนะคะซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบนี้ก็ประมาณนี้จะเอาให้ดูไล่ๆไปทีละอันนะคะแล้วกล้องไปโฟกัสหน้าดิฉันข้างหลังทำไมเนี่ยเอออันนี้เป็นรูปแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบนี้ถามว่าต่างกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นอันนี้ละกันอันนี้ดูน่าจะเลิศเพราะว่ามีความโก่งเพราะว่าตาชอบเขียนคิ้วโก่งๆวิธีใช้เนาะหอก็ เอามาแปะ เอามาเล็งไว้ว่าคิ้วเรามันจะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาดินสอเขียนคิ้ว มา วาดแอบคิดนิดนึงนะผ้าเขาบอกว่าให้จับไว้งี้แล้วก็ระบายเนี่ย มันก็อาจจะแบบมีมีการเงิบไงแล้วมันจะแตกแถวเดี๋ยวตาขออนุญาตเอาสกอตเทปมาแปะดีกว่า ทาบไว้ประมาณนี้นะคะจริงจังมากเพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ได้จริงอ่ะมันจะแบบประหยัดการเวลาเขียนคิ้วไว้ตาไปได้มากเวอร์เพราะว่าแผ่นเนี่ยเขาเป็นแผ่นพลาสติก แล้วเขาก็จะอาจจะไม่สามารถแบบโค้งงอได้ตามรูปที่เราต้องการใช่ปะ แต่เลยจะแปะไว้อย่างนี้ให้เขาแบบมีความโอ้ยแปะหน้าแปะตาไปเบิร์ด แล้วทีนี้นะคะก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้ววันนี้ใช้ของ Golden Rose นะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะก่อนอื่นในตาจะวาดจะวาดกรอบวาดโครงกันนะคะประหนึ่งวงเวียนเลยนะคะ ตามกรอบตามไม้บรรทัดเลย เออเออเออเอาเซ เสร็จแล้วก็จะหิมะนะคะเอ้ยไม่ใช่ฝนห้าบาทสิบบาทก็เล่นเนอะโอเล่นเล่นไปเถอะไม่เป็นไรขำไม่ขำก็ค่อยว่าเออเราก็ฝนไปให้ทั่วนะคะทำไมที่สอเขียนคิ้ววันนี้มันเขียนไม่ค่อยติดเลยว่า ฝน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 แต่ว่าตาฝนน่าจะทั่วแล้วนะอาจจะสีไม่ค่อยสวยเพราะว่าดินสอเขียนคิ้วเหมือนเนื้อเขาหนึบหนึบสีไม่ค่อยติดยังไงไม่รู้อะประมาณนี้นะคะเราก็จะมาแกะดูนะคะว่ามันจะ รสแค่ไหน โอ้ยติดผม <laughs> โหไม่ถูกว่ะ คือมันก็เป็นทรงนะ เราฝนเข้มไปหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไอ้นี้มาหัวคิ้วนิดนึงนะคะ ไล่ให้หัวคิ้วบางลงนิดนึง มันก็ก็ ก็โอเคมั้ง เพราะว่ามันดูโค้งไปหน่อยไอแต่อาจจะเลือกทรงที่มันโค้งมากไปหรือเปล่าอ่ะ เอาเป็นว่าไอตารู้สึกว่าอันนี้เหมือนอาจจะเลือกทรงที่แบบไม่สวยหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเลือกทรงกันใหม่นะคะ ว่ามีทรงไหนที่น่าโดนอีกบ้างอ่ะ เอาเป็นว่า ไอตาจะเลือกเป็นทรงนี้ละกันที่มีความหนาเพิ่มขึ้นสั้นลงหน่อย ทรงเกาหลีอ่าเอาเป็นว่ารอบนี้จะไม่ใช้สกอตเทปนะคะ ใช้มือเนี่ยแหละ เริ่มจากการวาง แปะลงไปบนคิ้วหาตำแหน่งที่คิดว่ามันจะสวยนะคะ เสร็จแล้ววาดที่กรอบ เมื่อวาดกรอบเสร็จแล้วนะคะ ฝนลงไปค่ะถมเลยใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน หัวคิ้วจะพยายามไม่ฝนหนักนะ จะเบาๆ จะได้ไม่เป็นปลิง ตอนนี้เนี่ยได้ตัดสินใจอย่างหนึ่งแล้วนะคะว่า ดินสอเขียนคิ้วตัวนี้จะไปอยู่ในวิดีโอใช้แล้วไม่ชอบแน่นอน อ่ะ เรียบร้อยเรามาดูกันค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้ทรงก็ใหญ่ไปเมื่อกี้ทรงก็ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เกลี่ยๆหัวคิ้วดูนิดนึงเผื่อจะดีขึ้น แต่เราไม่รู้จริงๆนะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะพี่ตา เพราะว่าหนูแบบเขียนคิ้วไม่เป็นเลย มันก็ทำให้เป็นโค้งมากขึ้น หรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยแบบนี้ฉันเขียนเองสวยกว่าก็เอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะเนี่ยตาซื้อมาจาก eveandboy ราคาจำไม่ได้หลักสิบไม่แพง แล้วก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะหวังว่าจะมีประโยชน์หรือก็ไม่มีประโยชน์ก็ตาม <laughs> อย่าลืมกด subscribe channel ของตานะจ๊ะ หรือว่ากด like page ไปแหละ บ๊ายบาย
เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ พี่พี่ Channel Picnicly และเว็บไซต์ขายดีเนี่ย ได้มาร่วมแปลงโฉมห้องสตูดิโอของ eyeta แบบนี้เลยใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอ room tour ห้องสตูดิโอของ eyeta นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยต้องขอบคุณทาง Picnicly และขายดีด้วยค่ะ ไปแล้วละบ๊ายบาย